สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของแม่อ้อยนะครับ7งวดติดครับมื้อนี้มาแต่ว่างวดที่8นี่ลุยพระสันได้
อยู่อีหลีล่ะเพิ่นบอกนั่ง
228 ครับ มันออก227แต้มเดียวครับมื้อนี้แม่อ้อยสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็ตามพศมาครับมาฟังมาเบิ่งนำกันครับ เข้ามาเลยก็อย่าลืมเด้อครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับไปฟังนำกันครับ
ได้ยินว่าอ้ายว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
งวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใดก่อน
ฝันละว่าฝันว่าเพิ่นมั่นบอกว่าอันเลขอัน228นี่ก็งามอยู่ได้อยู่ถังน้ำแข็งก็มีว่าซั่นว่าน่ะ
โอ้
ก็เลย คือว่ามักแค่อันบาทนี้ว่าซั่น
จ้า
บาทนี้มันอยู่อันที่ถังที่ว่าเข้าไป227เฉยที่บัดนี้
อืม
บ่ซื้อละ
บ่ซื้อละติ
มันเป็นบ่มักไหมล่ะเป็นใจบ่มักจั่งใดบุว่าบ่คือสุเทีย
จ้า
228บ่มักติ
227น่ะบ่มักมัก 228 ทื่นเอาอันบ่หลายดอก25คูณ25ว่ากันไว้ซื่อๆดอกว่าซั่น
227บ่มัก
จ้า
เลยบ่ได้ครับ
เกือบถูกสามตัวเนาะ
แม่น ผู้พวนบอกอยู่5885เอาในเด้อว่าซั่นออกบ้านไปแล้วลืมจ้อยบ่เอาจ้อย
เปลี่ยนใจซ้ำ
เราฝันได้แล้วว่าน่ะเราฝันว่าเราได้ ปลาคอตายว่าซั่น
อืมเราคือฝันแม่น
เจ้าของไปตี08พุ่น
อืมเราตีเป็น58 เข้าโป้เลย
เราตีแล้วว่า 58แล้วค่อยเป็น5เนาะแล้วว่าปลาก็เป็น8ว่าซั่นแล้ว
แม่นแม่น
โอ้ยเรา
ว่า
เราฝันไปงวด
คือตีแม่น
บ่เราก็บ่ทันฝันเราฝันแม่นอยู่ดีพ่อใหญ่สมนะ
เราฝันแม่นแท้ดิ
ให้ยายลาดแม่เว้าให้มันแตกหัวตัว
อ่า
เรียกบักสมมาท่านผู้นั่นว่า มันออกคือไงบักสมบ่
น้อยบักสมบ่เฮ้อ
เนื้อบักสมบักว่าซั่น
ตาฝันแม่นว่าเลขบักสม
ตาวิทย์ว่า ทั้งผู้ยายลาดบักสมอันกินอย่าบอกให้แม่ว่าซั่น
อันแม่ลันวันนี้เลยเข้าใจว่าเลขออกอยู่บักสม
ลามานี่ว่าแม่น น้อยบักสมบอกสินะ ทำมาแซ่สมคนนี่ล่ะบอกขนาด รอนบอกถือเรื่อยอยู่รอนพันแม่นอยู่
จ้า
บังกะลาตัวนี้นะ
บัดนี้งวดวันที่2พฤษภานี่เด้บัดนี้แม่อ้อย
แม่บ่ทันได้ฝันดิ
บ่ทันได้ฝันบ่
แม่น บ่ทันได้ฝัน
มีเลขมักเลขในใจบ่บัด
มักเลขในใจติ มัก50แม่
50
50กับ40มักอันนี้
อ๋อคิดว่าสิซื้อ
เพราะ ฝันตื่นขึ้นมาศูนย์จังซี่แหมมันเลยว่ามันสิบ่มีศูนย์ติดมาบ่จังซี่นะแม่ว่านะ
โอ้
อันนี้คือที่มา
อันนี้คือที่ไปที่มาคันเคยเป็นใจจริงๆคือมักในใจเจ้าของ
อันนี้คือเลขคิดมัก แต่ว่าเลขฝันบ่ทันมี
เลขฝันบ่ทันมีบ่ทันได้ เพราะว่าอันคันได้ซื้อมาไล่ซื้อหยังใส่หัวบอลสิฝันโลดบ่ทันได้ซื้อใส่
อ๋อบ่ทันได้ขอ
บ่ทันได้ขอ คันขอก็สิฝันได้อยู่ดอก
วันนี้มีแต่เลขมัก
เอา
มันจะเลขมาก
คือได้ยินแว่วๆว่าคาดว่าสิได้เลี้ยงหัวหมูเพิ่นอีกคือว่าจั่งซี้
แล้วคันถืออีกก็ได้เลี้ยงอีกนั่นแหล้ว
โอ้
บ่เลี้ยงหมูนี่เอามีเปลี่ยนใหม่แล้วมันว่าบ่เลี้ยงหัวหมู เลี้ยงไก่สามตัว
โอ้แม่อ้อยสิขอเพิ่น
สิขอละสิเลี้ยงไก่สามตัวเพราะว่าหมูให้เพิ่นไปแล้ว
จ้าบัดนี้สิขอแนวใหม่
สิขอแนวใหม่กับสิให้ดอกไม้มาไล่เพิ่นนี่ล่ะซื้อมาไล่พวงใหญ่มาให้จังซี่ล่ะ
จ้า
เว้าแล้วว่า
รอแต่ว่าเฮาสิ มื้อใดน้อแม่อ้อยสิขอบัด
แม่น ถ้าใกล้ๆมือสิออกพุ่นละล่ะ
ใกล้มื้อพุ่นล่ะ
จ้าใกล้ๆสิ้นเดือนใกล้ๆสิออก
จั่งสิมาถามใหม่เนาะซั้นเนาะมื้อนี้
จ้ามาถามค่อยมาใหม่มาอีกคงสุดท้ายบางหันมาเห็นกันสิได้รวดนะ
โอ้ย วันนี้ให้แต่น้ำจิ้มไป
อัน ให้ก็นั่นจิ้มไป อันที่กันมาอีกคือตรงๆเลยได้บางหันบ่ได้
ใส่ จ้า
นี่ไปนี่มาที่ตัวเดียวตรงๆเลยจ้า
มาจอบเรื่อยอยู่ แต่ว่าแม่อ้อยหั้นเป็นคนบ่ใครได้อยู่บ้านเนาะ
บ่อยู่บ้านดอกไปตลอดเดี๋ยวบักหาบักหอยเดี๋ยวไปอุดรลูกโทรมาก็ไปจังซี่นะ
จ้า
ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
บัดนี้คือสิได้อยู่แล้วล่ะที่บ้าน
อยู่ทวนนี่เด้กองจองอยู่นี่เด้ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เขาบ่ให้ไปไสเด้ลูก
อ๋อ
บ่แม่นลูกค้ามาบ่แม่อ้อย
ใช่
นั่น
ร้านน่ะละ มันก็สิเอาหยังลูก เอาให้ใครให้ปื้ม เอาลูกชิ้น 10 บาท
ขายลูกชิ้นก่อนแม่
จ้าขายลูกชิ้นก่อนจ้า
อา
ได้มักหลาย
นี่ละอัน5040นี่ละน้ำตลอดรายการ
อันนี้ เป็นเลขคิดมักซื่อๆบ่ครับแม่อ้อย
คืดมัก แต่ว่าขันเจ้าของฝันว่าได้ศูนย์นะมันคืดมักโลดแม่นโลดจังซี่นะสุเทียนน่ะ
อันนี้เป็นลัทธิของแม่อ้อยเนาะ
จ้าแล้วที่ของแม่อ้อยที่เป็นจังซี่
ถ้าฝันว่าได้ศูนย์น่ะตื่นขึ้นมามันหั้นได้ศูนย์โลดติ
เด้อตื่นขึ้นมาน่ะศูนย์ตึบๆโลดอีหลีก็ได้แม่นโลดอีละ2-3 งวดติดกันมีศูนย์เด้
เป็นจั่งซั้นเดะติ
จ้า
บาดนี้ก็คิดจั่งใดจั่งว่าสิเป็น 5040ครับ
ก็จะเป็น50ที่เพราะว่า ฝันว่าได้ด่าเอื้อยเจ้าของผิดกันกับเอื้อยเจ้าของ
โอ้ครับครับอัน
นะก็สิได้
ความหมายติ
ความหมาย ด่าเพิ่นห้องใส่เพิ่นสิตีกับเพิ่นพุ่นน่ะ ก็เลยตีเอาเป็นตัวนี้
นี่ตีเป็นตัวนี้
มาก จ้า
ตีเป็น 5040อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนาะ
แม่น จ้าน้ำจิ้มมัน
ต่อไป อีกจักมื้อก็แม่อ้อย
ใกล้ๆมือสิออกหั่นละ
ใกล้ๆมื้อสิออก
ใกล้ๆมือสิออกก็มาลูก
คล้ายๆกับว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่อ้อยเนาะอาจสิมาย้ำถ้ามาตรงกันกับชุดนี้นี่จัดได้เลยเดะเนาะ
จ้า จ้าโค้งสุดท้าย ก็สิจัดให้เลยแหล้ว สามตัวพุ่นซะได้
นั่น คันโค้งสุดท้ายมักสิได้สามตัวแม่นบ่แม่อ้อย
โค้งสุดท้ายมักสิได้สามตัว
ครับ
พูดอันบังกะลาก็มักสิได้สามตัวคือกัน
ปกติ
ผู้ใดแม่บังกะลาแม่
ตู้ส้มนี่ดิ
บ่
เอาก็ดำแหล่ๆคือบังกะลาเทศเนาะ
โอ้อัน โอ้เป็นอันเพิ่นบ่แม่นบังกะลาติ
บ่
ไทเฮานี่ติ
คนไทยเฮาขี้แก่นล่ะแต่บางหล่อนคือบังกะลา
โอ้
หล่อนดำเหลือเกิน
ก็เลยเอิ้นบังกะลา
แม่น
เราเป็นไผล่ะบัดนี้
เอาแล้วก็ลูกไม่ใช่ดอกไม้หั่นดิ
อืม
บ่แล้วว่าอยู่นี่เราเป็นผู้ใด
แล้วเป็นไผเฮียนนี่ล่ะ
อ๋อเป็นไทเฮียนเดียวกันติ
แม่น
โอ
ด่าเช้าด่าแลงกันอยู่นี่ล่ะ
้ ครับ
เราก็สิงาม คักจนเอามาอยู่นำพุ่นตัวบังกะลา
ก็คือตัวบังกะลาก็ได้เนาะ น้องหล่อนจากได้เฮาหล่อนมาแต่งเอา30,000พุ่นเนาะ
บ่โอ้ยบ่มัน
เอ้ ย
บ่ธรรมดาดิของมึงอยากได้กูเนาะมึงก็แต่งกูดีกูบ่ได้ให้มึงฟรีดิบอกผู้ให้ไงว่าซั่น
ธรรมดาตัวหั่น ครับ <laughs>
ไปเอาเงินอ้อยพุ่นได้ล่ะมาแต่ง
โอ้ยไปเอาเงินอ้อยมาแต่ง
ว้ายลองเบิ่งแล้ว
ครับอันนี้พี่น้อง FC ก็อย่าว่าเด้อครับพอคุยกันสวนเสให้ห้าไปแล้วก็เอา
จ้า คุยกัน
เว้า
ตัวเลข
ม่วนกันซื่อนี่
ม่วน
ไปนำ
ล่ะ
เว้า
ครับ
จ้า
ม่วนกัน
บ่ให้ซีเรียสบ่ต้องซีเรียส
จ้า บ่ต้องซีเรียสดอก
อยู่กับแม่อ้อยนี่หัวจนเมียเด้อ
ห้อยหัวจนแขวแห้งพุ่นแล้ว แต่ซุ่มมากินก๋วยเตี๋ยวลูกค้าออกไปว่าหันกับหัวจนแขวแห้งค่อยเมียเด้
ครับ <laughs> เพราะว่า
ว่าเป็นตะเลี่ยงคำขัน
เลี้ยงคำกัน
เอาคำขันไปนำเอาตัวเลขไปนำอันนี้เป็นเลข
จ้า
น้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มไปก่อนแต่ว่าโค้งสุดท้ายนั่นสิมีฮอด 3ตัว
ช่วงสุดท้ายมาเราบ่ไปใส่ดอกขนาดไว้อย่างที่แล้วก็สิบ่ไป
ครับ
ก็สิท่าอยู่
ครับครับโอ้มา
คันไปก็มิไปโรงเรียนเท่าไหร่วันศุกร์น่ะ
บ่
โอ้เพิ่นเป็นนักเรียน
เอ้า เป็นนักเรียนติครับ
สวเนาะ
โอ้ยเพิ่นเป็นตะม่วนคือหยังนี่
โอ้
สว
รับปริญญาแล้วกัน
รับแล้วสิเอาต่ออีกจนได้เป็นด็อกเตอร์
โอ้โห
อื ม
เพิ่นเป็นตะม่วนแต่ตัวเพิ่นซองอยู่ซองเพิ่นอยู่
ม่วนเถอะตัว
โอ้โหโห
เอาวันที่26นี่ก็สิได้ไปฟ้อนให้ครูนี่ดิ
ครับ เอาแม่อ้อยบัดนี้ขออนุญาตยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่แม่นบ่ครับนี่
จ้า จ้านี่ล่ะแม่นั่นล่ะนี่ล่ะจ้า
เอามาทางพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปพุ่นครับ
เอานี่จ้านี่ล่ะเลขแม่อ้อยมากแห้ง
นี่แหละที่มากที่สุดแม่นบ่ครับ
จ้านี่ล่ะมากที่สุด5040นี่
มักให้ก็บักกะลาบ่
โอ้ยมากให้บังกะลา
บังกะลาเทียบบ่ติดเลยติแม่อ้อย
บ่ จังไรบังกะลาก็มากินข้าวเที่ยงนี่ล่ะไปเฮ็ดงาน
ครับเอาอันนี้เป็นน้ำจิ้มเด้อท่านผู้ชม
จ้า แต่นี่น้ำจิ้มมัน
เดี๋ยวนิ่งๆไว้ก่อนได้ไหม
จ้า โอ้ยคันแม่นว่าโค้งสุดท้ายบางหันมันเห็นกัน